สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็ได้มาหาพ่อช่างคมคือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชม จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพ่อช่างคม งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขคำนวณของช่างคมกะหลุดนะคะ เข้าแต่เลขความฝันเนาะค่ะคุณผู้ชม 927 นะคะคุณผู้ชม งวดนี้มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะ ว่าพ่อช่างคมจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะย้ำตัวใด มารับชมนำกันค่ะ
เพิ่นบ่าวเฒ่ากับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อช่าง
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> เอา นี่เลขฝันนะครับท่านผู้ชม 927 เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ตัวร่อง ฝันน่าจะว่า 97 สักกะบอเนาะ สั่ง
โอ้ย จังหลักฝันจังใดก็เขียนไปจังซั่นล่ะ
เลขติดกับแม่นอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่ 890 มาทั้งเก้ามาทั้งศูนย์ เอาเบิ่งในใบนี้ก็ได้ ท่านผู้ชมเอาสั่งจับใบเพิ่นจะเข้า นี่ครับ เลขฝันช่างคม เพิ่นก็เน้นให้เลย 927 นี่ อันนี้เลขช่างเสช่างไฟ 360 กับบอเนาะ โอ้ ลูกสาวเพิ่นฝันพี่น้องนะครับ เกือบสามตัวแตก งวด 395 เพิ่นก็ได้ตรงๆ นะครับ บาทนี้จะได้ไปหาเพิ่นอยู่ไกลอยู่ได้บาทเนี่ย
ใกล้แล้วเหรอบ่พ่อเนี่ย
ใกล้แล้วครับ
เก็บงานอีกจักมื้อ
มื้ออื่นนี่ติ
โอ้ มื้ออื่นก็ส่งงานแล้ว
มื้ออื่นก็ส่งงาน โอ้ พี่น้องนี่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวยงาม ทีมงานคุณภาพด้วยพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชมพุ่นนะ
ป้าจะไปไสต่อพ่อ
บ้านโนนลัง
บ้านโนนลัง
พุ่นละพี่น้อง
โอ้
จะพา FC ไปชมทั้งโนนลังพุ่นละบาทนี้
เฮ็ดบ้านเป็นหลังเลยบ่ หรือว่าต่อเติมซื่อๆ
ไปเทคาน
เทคานกับเฮ็ดบันไดกับไฟ
ไปเทคานหลัง เทคานหลังพุ่นไปเฮ็ดบันได แต่ว่าจะไปเฮ็ดบันไดก่อน
เป็นไง หมานบ่ ทีมงานมีคนหมานบ่
บ่ครับ บ่มีผู้ถืก
บ่ได้ตัดเลยบ่ สร้างก็บ่ตัดเอาเนี่ยบ่ ความฝันนี่แหม
แล้วผมก็ใส่ยิ่งยาวเลย
โอ้ เอ้า สร้าง ตัวนี้ผมก็เอานำสร้างไว้อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่า 97 นี่บ่าวเฒ่า มันเลขฝันได้ คืนก่อนหวยออกก็เลยได้ 97 79
ผมก็ยิ่งยาวเลยแล้ว มั่นใจใส่เลย
ครับ
ฟาดเหล้ามื้อคืนนี่ มื้อคืนใส่ 17 ไปออกตัวนี้บุ
เอา 27 ก็คือบ่เอา ออก
โอ้
ออก 67 27 เนาะสร้างเนาะ ลาวพัฒนาท่านผู้ชมพี่น้อง โอ้
ผมก็ไปใส่แต่ 17 แล้วเหล้า
นี่พ่อสร้าง 05 กับ 58 นี่ ไปออกออมสิน
บ่
จ้า
บ่
นี่ท่านผู้ชม
ออกออมสินทั้งบนทั้งล่างเลย
ติ
แม่นค่ะ
จักแล้ว
เสียดายเนาะ
50 ท่านผู้ชมไปออกออมสินกับ 58
ค่ะ
58
มีหม่องซื้อก็สิซื้อเบิดทุกตัวอย่างนี้เดียวนี่
เอา ได้ต่องวดเลยบ่สร้าง
ได้ครับผมลงป้ายแล้วพุ้น
ให้สร้างเขียนให้ เอาขึ้นป้ายเลยติ เอาเขียนเส้นนี้ไปนำ
ครับผม
ครับท่านผู้ชม
เสียดายไปออกออมสินเนาะพ่อ โอ้ย
เขียนให้สร้างนี่แหละครับผม
มันมีในห้อง
นางได้สร้าง
ดำเลย
บ่เป็นหยังครับ นี่ละ มือสร้าง
มือสร้าง
ก็ต้องให้เลอะๆ พี่น้อง
ขาวสะอาดเป็นธรรมดา
เออ
มันสิบ่พอเขียน
ไม้เอก <laughs> ไม้เอกแง่ใส่เอา
<laughs> ค่าเลขมันมาหลาย
เออ
น้อยย่อลงแหน่จักหน่อย
ครับ
นี่ 05
วิ่ง
คือเก่า
0 กับ 1 โอ้ย อ่ะ ตัวไหนก็
05 คือเก่าล่ะผม
อันไหนก็ซ่าง
05 คือเก่า
โอ้ย อย่ามาหลอนผมอีกเลย ทำไม 05
โอ้ย ใส่มันจนออกพุ่นละเดี๋ยวนี้
ซื้อไว้ ซ่าง ซื้อไว้หลายคักได้งวดเมื่อกี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ผมก็หลายคือกัน
605 กะบ่เนาะ เป็น 603 ท่านผู้ชม พี่น้อง โอ้ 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 ผมลุ้นคือหยังในซ่างว่านี่ เห็น 6 เห็น 0 แล้วไหม
โอ้ย
5 5 สนอก 3
5 ไปอยู่ทาง
ผมลุ้นแต่เลขล่างนี่แหละ
เออ
เออ นี่สีใหญ่ๆ แน่บัด
ครับ 04
ต้องเบิ่งนำ
14 05 15 05 นี่ พี่น้อง ปีนี้คือ
สองตัวท้ายนี่เป็นตัวกันนะครับ
เอาตัวเน้นเลย เขียนไว้เลย
เน้นมีแค่สี่
บ่เป็นหยังซ่าง บ่ต้องเขียน เพิ่นฮู้อยู่ครับ ตัวกัน
เดี๋ยวใส่วันที่ก่อน
ครับผม 16
3
ครับผม
ออก 67 นี่เนาะ
67 แล้วเล่ามาขึ้นก็ได้
บ่
ครับ ออก 67 27 นะครับ
ครบแล้ว
ครบแล้ว ว่างวันนั้นละซ่าง
ขีด โอ้ เอาเป๊ะๆ เลยบัด
เอาเป๊ะๆ นะครับ ยังไง
ปึ๊บ 15 ปึ๊บ
ครับ
15 ปึ๊บ นี่ เน้นหลักหนึ่ง แต่ว่าขีดหลักศูนย์นำ
เอา อันนี้คือเน้นไปทางหนึ่ง
เอา มันมักจังซี่เด้
เอา สร้างอันนี้ เออ
มักหนึ่งก็นี่แล้วครับ เรียงให้แล้ว ขีดให้สองตัวพอครับ
อันไหนก็ซ่าง
ขีดให้สองตัวพอ
ขีดให้สองตัวพอ
ครับ
แต่ว่าเน้นนี่เน้นหลักหนึ่ง
ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ขีดไว้นี่นะ ย่าน อันนี้มันสิเป็นตัวรองนี่
ครับ
ตัวนี้ สี่ตัวนี้เป็นตัวจริง
ครับ คือ 04 14 05 15 นี่เป็นชุดเด่นแม่นบ่ซ่าง
ครับผม
06 16 นี่เป็นตัวกัน
ครับผม
ผู้ใดบ่มักกับตัดออกได้
ตัดออกได้
เพราะว่าธรรมดาซ่างนี่จะให้แค่สี่คู่
ครับผม
สูตรของซ่างเพิ่นจะให้เน้นแค่สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ ก็จะมี 04 14 05 15 ตัวเด่นตัวเน้น
ครับ
เน้นสองคู่คือ 05 กับ 15
ครับ
เอาในไอ้
นะ
ในไอ้ป้ายของเฮานี่คือเน้นหลักหนึ่ง
อ้าว ขีดให้เบิดแล้วผมหลักหนึ่ง
คือว่า
มักหนึ่งบ่พ่อ
มักหนึ่งเนี่ย ศูนย์ก็มักงวดนี้
ครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ วิ่ง 0 กับ 1 แต่ว่าเด่น 1 มันว่าซ่าง
ครับ เด่น 1
เด่น 1 ผมว่าซ่าง 0 ไปแล้วงวดนี้ 0 อีกเด้
เออ ผมย่านมันเต็ม ผมเลยบ่อยากขีด
เอา นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ซ่างเพิ่นก็ให้ต่องวดบ่ต้องรอนะครับเนาะ
ครับผม
สูตรเพิ่นก็ได้เลย
ครับ
ไม่เหมือนใคร คือเก่านะซ่างเนาะ
ถืกบ่ถืกก็ให้คือเก่า
ให้คือเก่าพี่น้อง
ครับผม
งวดเข้า งวดเมื่อกี้ พี่น้อง เฮาคันว่าเลขฝันเพิ่นก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เลขฝันช่างคมนี่ นี่ เห็นไหมครับ เพิ่นเน้นให้เลย ตัดเอาเด้อ ช่างคมก็ว่า 927 กับ 95 นะครับ คันผู้ใดมักเลขฝันนี่ก็ 9779 แล้วพี่น้อง คันว่าบ่เข้าก็บ่แม่น เลขฝันเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าเลขคำนวณหลุดก็คือหลุดนะซ่าง
ครับผม
หลุดเพิ่นก็ว่าหลุดครับ
ครับ
ให้กำลังใจได้อพี่น้องเด้อนะ ผู้เฮาเป็นคนรับชมนี่ถือว่าโชคดี แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นลงให้นะครับ บ่แม่นจะไปชื่นชมแต่ตอนเลขเพิ่นเข้าบ่แม่นเด้ เลขเพิ่นบ่เข้านี่จะว่าเพิ่นบ่ได้เด้พี่น้อง บ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจ เพิ่นจะได้มีกำลังใจคำนวณเลขแม่นๆให้เฮา <laughs> เอา
บ่พลาด
บ่พลาด
ครับ
ครับผม
เพราะว่าคิดฮอด 6 ทุ่มเมื่อคืน
คิดฮอด 6 ทุ่มเลย โอ้
มันหลายสูตรเด้
หลายสูตร บ่เปลี่ยนแม่นบ่เนี่ย
บ่ครับ
คือเน้นๆแล้ว
ครับ
งวดนี้คือ
เพิ่มเน้นๆ มีแต่เลขฝันนั่นล่ะบัด
รอแต่เลขฝันประกอบ
ครับ
พุ่นแล้วบาดนี้ก็จะได้ไปพุ่นแล้ว เพราะว่าจะส่งงานแล้วเด้
บ่พออยู่นี่ก็อยู่บ้านก็ได้ครับ
อยู่บ้านแม่นครับ บ่ยากหรอกครับผม นะครับผม วิ่งนะครับ 0 กับ 1 นะครับ
ครับ
เด่นเน้นที่ 1 นะพี่น้องเด้อ นะครับ เลขติดช่างคมมี 4 มี 5 มี 6 นะครับผม สี่ชุดเด่นคือ 04 14 05 15 06 16 เป็นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับ ถ้าตัวเน้นจะมีแค่สี่ชุด 04 14 05 15 หาฉลากจับจอง จองไว้เลยครับ ลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ช่างคมเน้นคักๆคือ 05 กับ 15 แต่ที่จริงนี่จะเน้นหลักหนึ่งมันบ่ซ่าง
ครับ
เพราะว่าซ่างเด่นที่ 1 เด้
เน้นแค่นี้แหละครับ มันจังเงินบอล
มั่นใจบ่ซ่างว่านะ
รอฝันกันครับ
รอฝันประกอบมันบ่
โอ้ย ฝันมื้อนึงว่าได้ปลาหลายก็ จักสิมาเล็งตัวใดเนาะ
จะว่าจับปลา เอาซ่าง ผมก็บอกดิมื้อนั้น จับปลา 79
เอ้ ผมก็บ่ได้ยิน
โอ้ย ผมเว้าอยู่เด้อ ไปรีเบิ่งเด้อ ซ่างว่าจับปลาได้หลาย ผมว่าก็ 79 เท่านั้นแหล้วซ่าง ผมว่า เออ
คือหลายตัวแท้ จักสิเล็งตัวใด ซ่างนี่ยังงงว่าซ่าง
เออ
ครับ
เออ เอานะครับท่านผู้ชม ให้ต่องวดแล้วนะซ่างเนาะ บ่ต้องรอ
เมื่อวานเอฟซีผมก็ทักหลายอยู่ไปตลาดมา
เอาหา
โอ้ย บ่ถิ่มดอกว่าซั่น เอฟซีก็ได้
โอ้ยครับ เข้ามาสองงวด งวดเมื่อกี้นี่ พูดถึงนะครับ เลขคำนวณบ่เข้า แต่ว่าเลขฝันช่างน่ะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับผมก็ถือว่าแม่นอยู่ เอานี่ ถ้า นี่ครับ ชุดนี่กับเพิ่นเน้นหลักหนึ่งกะ 14 15 16 นะครับ ถ้าผู้ใดมักหลักหนึ่ง แต่ว่าช่างเพิ่นเขียนให้ก็คือ 05 กับ 15 ตัวเน้นนะครับ
ตัวมักผมเด้
ครับ
สิใส่
ถ้ามักแห้งๆก็คือ 15
เนี่ย 15 นี่แล้ว
ค่ะ
05 กับ 15 นะครับ แต่คันผู้ใดมักเด่นหลักหนึ่งก็ตามในนี่นะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าสิสั่งจองอยู่ ย่านบ่ได้อีกอยู่
ลอตเตอรี่ตัวใดล่ะช่าง
นี่แล้วนี่ 15 กับ 05 นี่แล้ว สิสั่งจองอยู่ จักสิได้บ่นี่
15 กับ 05
เพราะ
เอา
มื้อเช้าเพิ่นบ่ได้คุยกับเจ้เพิ่น
เอาเพิ่นว่าอยู่ เพิ่นว่า ช่างคมมาอยู่ตัวบ่าวเฒ่าว่าซั่น เอ้า บอกเพิ่นอยู่ดีว่าจะไปหา เพิ่นก็ว่า เพิ่นว่าจังไดบ่ล่ะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าจังได เพิ่นก็ว่า เออ เพิ่นว่า เอา ขอบคุณช่างคมครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อช่าง
ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ